สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมสร้างมั่งเช่นเคยนะครับผมกับช่องนายช่างใหญ่นั่นเอง วันนี้ผมจะพาท่าน ผู้ติดตามนะครับผมพา FC เนี่ย มาดูนะครับผมเครื่องจักรชนิดหนึ่งที่ใช้อยู่ในเรือนะครับผมส่วนใหญ่นะใช้กันอยู่ในเรือเนาะ นั่นก็คือเจ้าระบบไฮดรอลิกที่เรียกว่า 5 ดาวนั่นเองนะครับถ้า FC ของผมเนี่ยเป็นคนประจำเรืออยู่แล้ว หรือเป็นเขาเรียกอะไรเคยทำงานเกี่ยวกับเรือเนาะก็อาจจะรู้จักนะครับผมเขาเรียกว่า 5 ดาว 5 ดาวคืออะไรนะครับผม5 ดาวก็คือเครื่องต้นกำลังที่เปลี่ยนจากแรงดันไฮดรอลิกนะครับผมมาเป็นพลังงานกล นั่นก็คือมันเป็นมอเตอร์อย่างหนึ่งนะครับผมเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนั่นเองเนาะเอาพลังงานจากแรงดันไฮดรอลิกนะครับผมมา หมุนนะครับผมมาหมุนลูกสูบนะครับผมมาหมุนแกนเพลากลางนะฮะทำให้เกิดพลังงานกลนะฮะอุปกรณ์ชนิดนี้ใช้ได้หลากหลายมากนะครับผมส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ในระบบสมอเรือนั่นเองนะครับผมอยู่ที่เขาเรียกว่าคว้านหัวเรือเนาะโดยส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้บอกว่ามีทุกลำนะบางลำเนี่ยเป็นเรือขนาดใหญ่ก็จริงอยู่แต่ว่าระบบคว้านของเขาเนี่ยใช้ระบบไฟฟ้านะครับผมเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่เนาะใช้ระบบเกียร์ทดนะครับประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่แล้วโดยมากๆแล้วเนี่ยในเรือบรรทุกสินค้านะครับผมเขาจะใช้เจ้าตัวนี้นั่นคือ 5 ดาวนะครับวันนี้ทีมงาน KSN ของเรานะครับก็ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าจ้างเนาะจากลูกค้านะครับให้ทำการ overhaul นะครับ เขาเรียกว่ามอเตอร์ 5 ดาวนั่นเองเนาะทำไมต้อง overhaul มันพังหรือเปล่าบางท่านอาจจะสงสัยมันไม่ได้พังนะครับมันก็ใช้งานได้นะครับผมตาม step การทำงานของมันนั่นแหละแต่ทีนี้มันถูกติดตั้งนะครับผมในเรือเป็นระยะเวลานานแล้ว นะครับพวกซีลพวก O-ring นะครับผมมันก็เสื่อมสภาพเนาะ เราก็ต้องทำการถอดนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คแหละการสึกหรอต่างๆของชิ้นส่วนของเขาและที่สำคัญเลยนะครับน็อต <laughs> เนี่ยตัวดีเลยนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ภายในเรือโดยเฉพาะเครื่องจักรที่อยู่ภายนอกตัวเรือนะครับผมโดยเฉพาะพวก5ดาวเนี่ยพวกน็อตอุปกรณ์จับยึดต่างๆเนี่ย มันจะผุกร่อนนะครับผมด้วยเขาเรียกว่าสภาวะทางทะเลเนาะน้ำทะเลนะครับผมมีกระแสคลื่นกระแสลมนะครับผมมีลมปะทะเนาะมันก็เกิดเขาเรียกว่าการกัดกร่อนนะครับผมเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับผม <laughs> บวกกับเขาเรียกว่าอะไร บางท่านเนี่ยอาจจะสงสัยเนาะน้ำทะเลเนี่ยมันมีฤทธิ์กัดกร่อนได้ยังไงนะครับผมจะอธิบายง่ายๆแล้วกัน เขาเรียกว่ากรดเกลือนะครับผมเมื่อเกลือนะครับผมผสมอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยมันไปยึดกับโลหะใช่ไหมมันไปยึดติดกับโลหะแล้วทีนี้มันมีกระแสลมพัด ในการเคลื่อนที่ของกระแสลมนั้นมันจะมีความชื้นมีอะไรต่างๆมากมายเมื่อเกิดการเคลื่อนที่เนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้าสถิตเมื่อเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับผมเจ้าเกลือนะครับผมที่มีความชื้นและมันเกาะบนพื้นผิวโลหะ มันจะทำให้เกิดสนิมนั่นเอง เมื่อเกิดสนิมมันจะเกิดการกัดกร่อนผุกร่อนไปเรื่อยๆนะครับผม ดังนั้นแล้วมันก็เกิดการสึกหรอการอะไรต่างๆมากมายนะครับผม จึงต้องทำการ เขาเรียกว่าตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับผมถอดเปลี่ยนนะครับผมพวกชิ้นส่วนต่างๆที่มันสึกหรอเนาะมีการเคาะสนิมทาสีประมาณนั้น เพราะว่าในเรือเนี่ย มันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถที่จะเคาะสนิมทาสีทำสีใหม่ได้ตลอดเวลานะครับในเรือมันจะมีจุดบอดบ้างแหละในซอกในมุมต่างๆที่เข้ามีถึงของการเขาเรียกว่าเคาะสนิมทาสีการทำความสะอาดนะครับผม มันก็เลยสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ <laughs> เจ้าตัวนี้เอาเป็นว่าเข้าใจกันง่ายๆแล้วกัน เจ้า 5 ดาวตัวนี้เนี่ย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าค่า overhaul ค่าซ่อมเนี่ยค่าช่างเนี่ยแพงไหมค่าช่างไม่แพงครับสิ่งที่แพงที่สุดนั่นก็คือค่าอะไหล่ อะไหล่หลักๆเลยคือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีซีล O-ring แล้วก็น็อตนะครับ น็อตเนี่ยเป็นอะไรที่ตัวดีมากเลยมันเยอะมากนะครับ <laughs> ราคาของค่าน็อตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ตามขนาดแล้วก็ตามชนิดของเกลียวนะครับผมบางตัวนะครับ บางตัวนะ5ดาวบางตัวบางแบบเนี่ยเขาใช้เกลียวที่เรียกว่าเกลียวละเอียดซึ่งน็อตเกลียวละเอียดเนี่ยราคามันจะสูงนะครับบางตัวเนี่ยกินราคาค่าน็อตนะครับต่อตัวนะครับตกเป็นหมื่นนะหมื่นถึง15,000นะครับผมโดยประมาณ บางตัวนะครับตกราคา15,000เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว5ดาวแต่ละตัวเนี่ยมันก็ค่าช่างไม่แพงหรอก <laughs> มันแพงค่าอะไหล่นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมหลายๆตัวก็ถอดเสร็จแล้วล่ะหลายๆตัวก็ถอดยังไม่เสร็จเนาะมีการเคาะสนิมทาสีเดี๋ยวแพนกล้องไปให้ดูนะ shop ผม shop ทีมงาน KSN ของเรานะครับในพื้นที่ทำงานวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะพักผ่อนกันอยู่นะครับผมเพราะว่าเลิกงานกันไปแล้ว ตัวผมเองเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วเนาะลงคลิปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เป็นคลิปเก่านะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วผมติดนะครับผมติดจริงๆนะครับติดโควิดนั่นเองกลับมาจากเรือเนาะที่ไป overhaul นะครับผม ไปซ่อมทำเรือกลางทะเลมานะครับเพราะว่า มีลูกค้าเนาะเป็นผู้ว่าจ้างเราก็ต้องไปแหละเป็นงานด่วนนะครับขี่สปีดโบ๊ทนะฮะอยู่ในคลิปเลยครับตอนไปนะครับบืนบานบืนบานไปครับ ไปทำงานได้วันแรกนะครับก็ปรากฏว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็นอนอยู่บนเรือเนาะกินข้าวอยู่บนเรือนะครับผมอาบน้ำอาบท่านอนอยู่บนเรือนั่นแหละตื่นเช้ามานะครับ ปรากฏว่าคนประจำเรือที่เราร่วมงานด้วยนะครับในห้องเครื่องเป็นเจ้าหน้าที่ประจำเรือเนี่ยเป็นคนประจำเรือในห้องเครื่องเนี่ยเขาติดโควิดนั่นเองตรวจเจอ2ขีดว่างั้น ผม จุกเลยนะครับผมก็เอายังไงกันต่อปรึกษากันปรึกษาเจ้านายเจ้านายก็บอกว่าไหนๆก็รับงานเขามาแล้วก็ลุยงานให้เต็มที่ไปเลยประมาณนั้น ก็ save ตัวเองเอานะครับผมก็ลุยงานจนปิด job นะครับปิด job มาเสร็จ อยู่ที่เรือนะ4วันเนาะพอกลับมาถึงเนี่ยก็มาตรวจ ATK ปรากฏว่าไม่เจอเชื้อนะครับ กักตัวนะครับเราทีมงานทั้งหมดเนี่ยไปกัน4คนก็กักตัวเป็นเวลา1อาทิตย์นะครับ พอมาตรวจ ATK ครบ1อาทิตย์แล้วเนี่ยตรวจ ATK เนาะปรากฏว่ามีผมคนเดียวนะสร้างมั่งเจอ2ขีด ผม สวยจริงๆ ติด2ขีดเนาะก็ทำการรักษาตัวนะครับอยู่1อาทิตย์เนาะก็ใช้สิทธิประกันสังคมแหละหมอก็ให้อยู่ให้ยามานะครับรักษาตัวเองอยู่ที่ shop นี่แหละเพราะว่า shop มันมีทั้งหมด3ชั้นเนาะก็ผมก็ต้องย้ายสำมะโนครัวจากชั้น2ขึ้นไปอยู่ชั้น3นะครับกักตัวเองประมาณนั้น <laughs> เป็นเวลา1อาทิตย์ก็เลยไม่ได้มีคลิปมีอะไรให้ลงเนาะวันนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายคลิปเจ้าตัวนี้แหละนะครับเครื่องจักรที่เรียกว่า5ดาวนะ มันถอดไม่ยากหรอก <laughs> บางท่านอาจจะสงสัยว่าถอดยากหรือเปล่ามันถอดไม่ยากหรอกครับชิ้นส่วนถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรปัญหาหลักๆคือสนิมนี่แหละนะครับมันจะมี ไม่สามารถใช้ประแจขันออกมาได้เนาะเราต้องใช้เขาเรียกว่าวิธีพิเศษนะครับนั่นก็คือการใช้ความร้อนใช้สายใช้การเชื่อมนะครับผมเชื่อมหัวน็อตขึ้นมาใหม่ใช้สกัดใช้ค้อนนะครับทุบๆตีๆและหลักๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าเฟืองนะครับผมเฟืองเจ้าตัวนี้นะครับผมเฟืองเจ้าตัวนี้ เขาจะมีตรงปลายเพลาเนี่ยเขาจะมีที่เก็บเป็นเฟืองเนาะเนี่ยเป็นเฟืองขับนะครับผมเจ้าตัวนี้สำคัญมากเลยต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะครับในการถอดเนาะ ก็ต้องใช้ไฮดรอลิกแหละโอ้อัดไฮดรอลิกไปนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เนี่ยที่อยู่ตามภาพเนี่ย ตอนแรกเมื่อวานนะใช้ไฮดรอลิกอัดไฮดรอลิกเข้าไปเนี่ยใช้แรงดันทั้งหมด450 บาร์นะครับไม่ออกนะครับเฟืองไม่ออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเก็บขากล้องแป๊บนึงนี่อย่างนี้พัฒนาแล้วนะมีขากล้องแล้วด้วย <laughs> เนี่ยฮะเฟืองหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยหน้าตาเฟืองนี่ก็ยังคาอยู่นะครับคาอยู่กับเครื่องมือพิเศษนะครับอัดไปเมื่อวานนี้450 บาร์ไม่กระดิกนะครับไม่ออกแล้วก็ใช้ไฟเผาด้วยเนาะเนี่ยเฟือง5ดาวอันนี้เฟืองเกี่ยวกับคว้านนะครับผมคว้านหัวเรือเกี่ยวกับระบบสมอเจ้าตัวนี้5ดาวตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับระบบปิดเปิดฝาระวางของเรือสินค้าขนาดใหญ่นะครับผมมันจะเป็นฟันเฟืองสำหรับ จับโซ่นะครับผมเป็นอย่างนี้เป็นฟันสำหรับจับโซ่เนาะ ปัญหาก็คือมันเจอน้ำทะเลแล้วมันเกิดสนิมนะครับนี่เทคนิคพิเศษในการทำนะอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลย ผมใช้วิธีเจาะนะครับผมเจาะลงไประหว่างเพลากับเฟืองนะครับเห็นไหมฮะใช้สว่านเจาะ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 ลงไป วิธีนี้เนี่ยผมไปดูใน YouTube นะครับไปดูของฝรั่งมันทำเนาะผมก็เลยเลียนแบบออกมาทำเจาะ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 ลงไปนะครับผม <laughs> แล้วก็หยอดเขาเรียกว่าอะไรล่ะเขาเรียกว่าน้ำมันครอบจักรวาลนั่นแหละพวก WD-40 พวกโซนิกนะครับผมฉีดเข้าไป ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงเนาะแล้วก็ทำการเผานะครับเผาให้มันร้อนๆเลยนะครับให้มัน ร้อนแบบสุดๆนะครับใช้หัวเผาใช้ลมใช้แก๊สเรานี่แหละเผานะครับผมแล้วก็อัดไฮดรอลิกอัดเข้าไปทั้งหมด350 บาร์นะครับกระโดดดึงเป็นกบเลยนะครับออก <laughs> ประมาณนั้นออกเพราะมันเป็น taper เนาะ taper นะครับมันคืออะไรมันก็คือฝั่งนี้มันจะเล็กนะครับผมมันจะเล็ก ฝั่งโคนมันจะใหญ่นะครับเป็นรูป taper เนาะเป็นรูปคล้ายๆกึ่งทรงกระบอกนั่นเองแต่ว่า ไอ้เจ้าระบบนี้เนี่ยมันเป็นระบบที่ถ้ามันหลุดก็คือหลุดออกมาเลยนะครับผมถ้าไม่หลุดก็คือ ดีดกันแบบกระจุยกระจาย <laughs> เพราะว่างานเรือเนี่ยเขาจะไม่ใช้แม่แรงกันเนาะแม่แรงเหมือนแม่แรงยกรถยกอะไรนะครับผมในเรือเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่เขาไม่ค่อยใช้กันนะครับพวกผมไม่ใช้ผมจะใช้เจ้าตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องมือ นี่เลยนะครับผมเป็นไฮดรอลิกแยกนะครับผมเจ้าตัวนี้เจ้าตัวสีดำนี้เป็นแม่ปั๊มนะครับเจ้าตัวกระบอกนี้นะครับเป็นลูกปั๊มไอ้ลูกปั๊มเนี่ยสร้างเองนะครับทำกันเอง <laughs> สร้างเองทำเองซื้อซีลซื้ออะไรมาใส่เองนะครับผมเจ้าตัวนี้ ทำแรงดันได้ทั้งหมด โอ้800 บาร์นะครับ800 บาร์เวลาเราโยกไปเนี่ย ก็เป็นเขาเรียกว่าไฮดรอลิกแรงดันสูงพอสมควรนะครับใช้งาน ถอดประกอบชิ้นส่วนต่างๆในเรือนะครับต้องมีครับต้องมีเป็นอุปกรณ์สำคัญมากเลยที่ใช้นี่เจ้านี้อีกกระบอกหนึ่งเจ้ากระบอกนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะครับผมไม่ได้ซื้อถ้าซื้อเขาเนี่ยก็ราคาหลักหมื่นเนาะก็แพงเติบก็เลยทำกันเองนะครับผมทำใช้กันเองประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูชิ้นส่วนที่ถอดออกมาแล้วนี่เจ้าตัวนี้นี่เขาเรียกว่าเสื้อ5ดาวนะครับผมเสื้อ5ดาวเนี่ยอันนี้ภายในนี้จะเป็นกระบอกสูบนะครับกระบอกสูบนะอันนี้แกนกลางของเขานี่แกนกลางของเขาแกนกลางของเขาเพลากลางนะครับเขาจะเป็นลักษณะของเพลาลูกเบี้ยวนะครับเพลาลูกเบี้ยวเนี่ย ผมแกะให้ดู อันนี้เจ้าตัวนี้แหละเป็นแกนกลางนะครับผมรับแรงจากเขาเรียกว่าลูกสูบนะครับลูกสูบไฮดรอลิกเขาจะ มาสัมผัสกับเจ้าตัวนี้มีทั้งหมด5ลูกด้วยกัน5ลูกสูบเนาะเขาก็เลยเรียกกันว่า5ดาวนั่นเอง ถามว่ามีแค่5ดาวใช่ไหม <laughs> ไม่ครับไม่มี5ดาว <laughs> มันไม่ได้มีแค่5ดาวนะครับผมมันก็อาจจะมีหลายๆดาวนั่นแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ขนาดที่มี5ลูกสูบนะ5ลูกสูบ7ดาว8ดาว10ดาวก็มีเนาะเท่าที่เคยเห็นมานี่อุ้ยมันหนักมันหนัก <laughs> อึ๊บอย่า มีมือเดียวนะครับนี่ลูกสูบเขาลูกสูบ ลูกสูบเขาก็จะเป็นคล้ายๆลูกสูบของ เครื่องยนต์ทั่วไปนะครับเป็นแหวนโลหะนะแหวนโลหะเนี่ยเป็นแหวนเหล็กนะครับแหวนเหล็ก เป็นแหวนแรงดันเหล็กเจ้าตัวนี้เขาเรียกว่า ก้านลูกสูบนี่เจ้าตัวนี้เป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อโลหะอ่อนนะครับชนิดเดียวกันกับที่ใช้ในแบริ่งของรถยนต์เลยนะครับเจ้าตัวนี้ แต่มันไม่ได้เป็นแผ่นถอดเปลี่ยนนะจ๊ะ มันหล่อมาตายตัวนะครับหล่อมาตายตัวเลยเวลาถ้ามันสึกหรอเกิน เขาเรียกว่าค่ากำหนดของการใช้งาน มันก็จะ เราก็ต้องทำการส่งนะครับส่งลงหล่อว่างั้นหล่อแบริ่งใหม่ <laughs> เจ้าตัวนี้ก็ โหดร้ายทารุณเนาะใช้งานหนักนะครับดูนะครับผมสภาพต้องใช้ไฟใช้แก๊สใช้อะไรเผานะครับอีลุงตุงนางไปหมดนะฮะกว่าจะ ถอดได้นะครับเพราะว่ามันติดตั้งอยู่บนเรือเป็นระยะเวลานานนะครับผม แล้วก็การซ่อมบำรุงเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดเนาะของคนประจำเรือนะครับเพราะคนประจำเรือเนี่ยงานเขาก็เยอะอยู่แล้วนะครับดูสิครับสภาพ โอ้เป็นยังไงเนาะ <laughs> ดูหัวน็อตดูหัวน็อต ไม่มีเกลียวเลยนะครับไม่มีเกลียวไม่มีหัวน็อตที่จะใส่ประแจเลยนะเนี่ย ทำไงดีเอ่ยออก <laughs> ถึงจะออกนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ผมทำไว้เนาะนี่เชื่อมไว้นะครับเชื่อมไว้ดูดิไม่มีหัวน็อตเหลือเลยนะครับมันเป็นน็อตที่เรียกว่าน็อตหัวจมเนาะหัวจมนะครับใช้ประแจ L หกเหลี่ยมในการขันนะครับ ต้องใช้ไฟเผานะครับเผา กว่าจะออกแต่ละตัวเนี่ยได้ตัวเดียวเอง <laughs> เมื่อวานผมมาทำตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวเดียวเองนะครับ วันนี้ก็ถอดเจ้าเฟืองตัวนี้นะครับผมที่ใช้ แรงดันถึง 450 บาร์แล้วดูดไม่ออกนะครับไฟเผาก็ไม่ออกแต่วันนี้เนี่ย ใช้เทคนิคใหม่นะครับใช้เทคนิคใหม่ที่ไปเรียนรู้ใน YouTube มาเนาะก็ปรากฏว่าประสบผลสำเร็จนะครับผมแล้วเจ้าตัวหนึ่งงานของพวกผมก็คือเจ้าตัวนี้ พามาดู เจ้าตัวนี้เลยนะครับผมชุดนี้เขาเรียกว่าชุดกว้านแกงเวนะครับแกงเวคืออะไร แกงเวก็คือบันไดนะครับที่ใช้ขึ้นลงเรือนะครับ ลักษณะของเขาก็เป็นใช้มอเตอร์ขับเนาะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าขับนะครับผมมา overhaul ก็จะเปลี่ยนพวกซีลพวก O-ring พวก ball bearing ต่างๆนะครับพวก taper bearing อะไรพวกนี้เขาคุ้นๆไหมครับคุ้นๆไหมลักษณะของเขาแบบนี้ <laughs> มันเป็นคล้ายๆเฟืองท้ายรถยนต์เลยนะเนี่ยเจ้าตัวนี้แม่ สุดยอดจริงๆนะฮะ <laughs> ก็เป็นการ modify ดัดแปลงนะครับเอามาใช้งานบนเรือเนาะ มีอะไรอีกเอ่ยในเรือ ที่พวกผมทำ job นี้ นี่ก็5ดาวนะครับ5ดาวทั้งหมด5ตัวด้วยกันเนาะก็ทยอยนะครับผมกำลังถอดนะครับกำลังถอด ตรวจเช็คความเสียหายต่างๆนะ ที่เกิดขึ้นก็เอามาฝากกันนะครับผมสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกัน <laughs> มาโชว์งานกันนะครับว่าง่ายๆโชว์งานมา present ตัวเองว่างั้นโอ้ว่าตัวเองทำงานอะไรไปบ้าง มีนะครับผม ไปเจอช่องหนึ่งที่เรียกว่า ช่องนะครับผมเกี่ยวกับเรือนั่นแหละเป็นช่อง YouTube ของคนไทยนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเป็นในมุมมองของช่างนะในมุมมองของช่างเนาะของ ช่างอู่ช่างซ่อมเรือนะครับแต่ช่องนี้เนี่ยเป็น ในมุมมองของคนประจำเรือนะครับของคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการทำงานบนเรือเลยการเอาสินค้านะครับจากประเทศหนึ่งไปส่งอีกประเทศหนึ่งนะครับจากท่าเรือหนึ่งไปส่งอีกท่าเรือหนึ่งนะครับผมผ่าคลื่นผ่าทะเลนะครับฝ่าพายุมันเป็นยังไงนะครับผมไปเจอมาเป็นคนไทยนะครับผมก็ไปพูดคุยกับพี่เขาเนาะบอกพี่ว่าผมขอเอ่ยชื่อช่องพี่เนี่ยในช่องของผมได้ไหมว่างั้น <laughs> เพื่อจากจะให้ FC นะครับเข้าไปติดตามรับชมกันเนาะว่า คนประจำเรือเนี่ยในเรือนะครับผมในเรือจริงๆเลย เวลาเขาปฏิบัติงานในทะเล ปฏิบัติงานในการขนถ่ายสินค้าในต่างประเทศนะครับผมเขาทำกันยังไงในมุมมองของคนประจำเรือนะครับ ซึ่งผมเนี่ยไม่ใช่คนประจำเรือเนาะผมเป็นช่างนะครับ ซึ่งโอกาสพวกนี้เนี่ยผมไม่มีอยู่แล้วนะครับ ผมไม่มีโอกาสที่จะ เดินทางไปกับเรือเพื่อจะไปทำสินค้าเดินทางไปต่างประเทศนู่นนี่นั่นไปเที่ยวรอบโลกนะครับ เหมือนคนประจำเรืออื่นๆนะครับประมาณนั้นแหละ ช่องของเขาคือชื่อว่า Mr. Day Channel นะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ Mr. Day Channel นั่นเองก็จะขึ้นดึงดังขึ้นมานะครับผมให้เรากดเข้าไปติดตามเข้าไปดูได้นะครับผมอยู่ใน YouTube เด้อฝากช่องพี่เขาหน่อยละกันนะครับเพราะผมขออนุญาตพี่เขาแล้วว่าเอ่ยชื่อช่องพี่เขาได้นะครับในมุมมองของคนประจำเรือนะครับผมการเดินทางกับเรือการผจญภัยกับท้องทะเลเนาะว่ามัน ระทึกนะครับผมตื่นเต้นสะใจยังไงก็ เข้าไปดูแล้วกัน ผมก็เข้าไปดูแล้วล่ะก็มีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ฝากช่องพี่เขาด้วยนะครับ เป็นก็เขาเรียกว่าเป็นคนในวงการเหมือนกัน <laughs> ประมาณนั้นอ่ะยังไงก็วันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพิ่งรู้นะการกดไลค์กดแชร์การเข้ามาติดตามรับชมเนี่ย เยอะๆเนี่ยมันจะส่งผลต่อช่องด้วยนะครับ นั่นก็คือเมื่อมีการกดไลค์ให้นะครับผมอย่างกดไลค์ให้เนาะ ช่อง YouTube เนี่ยทาง YouTube เองนะครับเขาก็จะใช้ระบบ AI เนาะในการตรวจสอบนะครับ เมื่อมีการกดไลค์กดแชร์เยอะๆเนี่ย ทาง YouTube เนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่าโปรโมทช่องให้เรานะครับ โดยอัตโนมัติประมาณนั้น โปรโมทยังไงเหรอ ก็ประมาณว่าเวลาเรากดเปิดเข้าไปใน YouTube เนาะเข้าแอป YouTube ปุ๊บช่องของผมเนี่ยก็จะเด้งขึ้นมาเลย ประมาณนั้นถ้าหากมีคนสนใจเยอะๆประมาณนั้น <laughs> ก็เช่นเคยนะอยากให้อะไรล่ะ มีผู้สนใจเยอะๆนะครับผมก็อยากให้มีคนเข้ามาติดตามรับชมกันเยอะๆ แต่ก็ไม่ได้เพื่อจุดมุ่งหมายทางธุรกิจหรอกนะครับผมเพราะว่าผมทำเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ทำเอาตังค์เนาะยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ